สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนะคะ หรือว่าการแก้ไขปัญหาที่เป็นอัลกอริทึมนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการแก้ปัญหานะคะ โดยการลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนและครบถ้วนนะคะ แล้วก็การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ เพื่อให้ตัวละครนะคะเคลื่อนที่ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนกันเลยนะคะ การเขียนโปรแกรมนะคะคืออะไร การเขียนโปรแกรมก็คือเป็นการเรียนรู้นะคะ ที่จะทำให้ผู้เรียนนะคะ มีทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะ และการแก้ไขปัญหานะคะ อย่างมีเหตุผลเป็นระบบและมีความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คืออันนี้ก็จะเป็นลักษณะของบัตรคำสั่งนะคะ ที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้นะคะ การเรียนในการใช้บัตรคำสั่งนะคะ ก็คือเราจะใช้บัตรคำสั่งนะคะ เป็นเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์นะคะ ที่เรากำหนดขึ้นมาแทนการใช้คำสั่งนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเราจะใช้การเดินทางนะคะ เราก็จะใช้บัตรคำสั่งแบบนี้นะคะ ในการกำหนดนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น แผนที่นะคะ แผนที่เส้นทางที่เราจะพา โป้งและก้อยนะคะ ที่เขาอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ไปยังร้านไอศครีมนะคะ นักเรียนคิดว่าเราควรใช้คำสั่งใดนะคะ ในการเดินทาง เส้นทางทึบๆนะคะ เราจะเส้นทางทึบๆแบบนี้นะคะ เราจะไม่สามารถเดินผ่านไปได้นะคะ เพราะว่า เขาเป็นอุปสรรคและสิ่งกีดขวางนะคะ มาดูคำสั่งนะคะ คำสั่งนี้นะคะเขากำหนดว่า ให้โป้งและก้อยนะคะ เดินไปทางด้านขวา2ช่องในขั้นตอนที่1นะคะ นี่ก็จะมาอยู่ในช่องนี้นะคะ ที่คุณครูทำสัญลักษณ์ไว้เป็นสีชมพูนะคะ และข้อ2คือเดินไปด้านหน้า1ช่อง เดินไปด้านหน้า1ช่องนี่นะคะ ข้อ3เดินไปทางด้านขวา2ช่อง ข้อ4เดินไปข้างหน้าอีก2ช่องนะคะ ก็จะมาอยู่จุดนี้แล้วนะคะ เขาก็จะเดินมายังจุดลูกศรสีเขียวตรงนี้แล้วนะคะ ต่อมาเลยข้อ6นะคะ ข้อ5นะคะคุณครูพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ ข้อ5เดินมาทางซ้าย2ช่องนะคะ ก็มาอยู่จุดนี้แล้ว เห็นไหมคะว่าเขาไม่สามารถผ่านตรงนี้ไปได้นะคะเขาจะต้องเดินอ้อมมาทางนี้แบบนี้นะคะ แล้วข้อต่อไป เดินหน้า1ช่องนะคะและเดินขวา1ช่องและสุดท้ายก็คือเดินหน้าอีก1ช่องนะคะก็สามารถไปยังร้านไอศครีมได้แล้วนะคะร้านไอศครีมเขาอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเราจะต้องเดินตามคำสั่งหรือว่าโจทย์ที่เขากำหนดมานะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ บัตรคำสั่งนะคะบัตรคำสั่งแต่ละใบนะคะจะแสดงขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนเพียง1ขั้นตอนเท่านั้นอย่างเช่นเราสั่งให้เดินหน้า1ครั้งก็จะใช้บัตรคำสั่ง1ใบแต่ถ้าเราให้เขาเดินหน้า3ครั้งนะคะเราก็จะใช้บัตรคำสั่งเดินหน้า3ใบนะคะ บัตรคำสั่งอันนี้นะคะที่เราจะใช้ก็คืออันนี้ใช้แทนการเคลื่อนที่นะคะมีเดินไปข้างหน้าเดินไปซ้ายไปขวาแล้วก็เดินลงนะคะ และอีกอันนึงนะคะอันนี้เป็นบัตรคำสั่งที่เราใช้ในการซื้อของหรือว่าเลือกซื้อสินค้านั่นเองนะคะอย่างเช่นเราจะไปร้านไอศครีมไอศครีมจะมีรสช็อกโกแลตและรสสตรอเบอรี่เราก็เลือกบัตรคำสั่งมาว่าเราจะอยากกินรสใดนะคะถ้าเราไปร้านเค้กเราก็เลือกบัตรคำสั่งตรงที่เป็นการซื้อเค้กนะคะ อันนี้นะคะก็คือบัตรคำสั่งที่เรานำมาต่อกันหลายๆใบนะคะเราจะเรียกว่าชุดคำสั่งนะคะหรือว่าโปรแกรมนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือข้อเมื่อกี้เลยนะคะแต่ว่าเมื่อกี้เราใช้เป็นลักษณะลูกศรใช่ไหมคะต่อมา เราจะใช้เป็นบัตรคำสั่งแทนลูกศรที่เราเดินกันมาเมื่อกี้นะคะโจทย์เดิมเลยค่ะเดินขวา2ช่องเดินหน้า1ช่องเดินขวา2ช่องนะคะเหมือนเดิมค่ะโจทย์เดิม อันนี้นะคะเราจะมาเรียงลำดับบัตรคำสั่งตามข้อเมื่อกี้นะคะเขากำหนดว่าเดินขวา2ช่องนี่นะคะเราก็จะเอามาเรียงแบบนี้เป็นขั้นตอนที่1และ2นะคะเพราะว่าบัตรคำสั่งแต่ละใบนะคะแสดงขั้นตอนการทำงานเพียง1ขั้นตอนนะคะถ้าเราอยากให้เขาขยับไป2ช่องเราต้องใช้บัตรคำสั่ง2ใบนะคะ ต่อมานะคะเดินหน้า1ช่องนะคะ และเดินขวาอีก2ช่องเห็นไหมคะถ้าเขากำหนดว่า2ช่องเราก็จะใช้2ใบกำหนดว่า1ช่องเราก็จะใช้บัตรคำสั่ง1ใบนะคะ ต่อมาเรื่อยๆเราก็จะเอานำบัตรคำสั่งมาเรียงลำดับกันแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้เป็นเส้นทางในการเดินทางไปยังร้านไอศครีมนะคะและสุดท้ายนะคะโป้งและก้อยเขาเลือกซื้อไอศครีมรสช็อกโกแลตและรสสตรอเบอรี่เห็นไหมคะว่าเราก็นำบัตรคำสั่งทั้ง2ใบนะคะมาเลยเพราะว่าเขาเลือกซื้อทั้ง2อย่างเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันในแผนที่นะคะอันนี้จะใช้เป็นบัตรคำสั่งนะคะ เดินขวา2ช่องปึ๊บนี่นะคะก็จะเดินมาหยุดตรงนี้ เดินหน้าอีก1ช่อง ก็จะเดินขึ้นมาด้านนี้นะคะและเดินขวาอีก2ช่อง เราก็จะใช้ลักษณะบัตรคำสั่งเป็นแบบนี้นะคะต่อกันไปเรื่อยๆนะคะตามเส้นทางนะคะ ก็จะมาในลักษณะนี้นะคะและสุดท้ายก็คือ ขึ้นไปยังร้านไอศครีมนะคะและเรานะคะก็เลือกซื้อไอศครีมตามที่เขาต้องการเลยนะคะก็จะมีบัตรคำสั่งเป็นไอศครีมรสช็อกโกแลตและไอศครีมรสสตรอเบอรี่เมื่อกี้นะคะ ต่อมานะคะ ก็เขาก็จะใช้แบบนั้นนะคะถ้าสมมุติว่าเราเดินทางไปยังร้านเค้กนะคะเราก็จะใช้บัตรคำสั่ง ซื้อเค้กนะคะแทนการใช้บัตรคำสั่งซื้อไอศครีมนะคะและสามารถเปลี่ยนเส้นทางขยับไปยังร้านเค้กอีกนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ